สวัสดีค่ะ เมย่าจากช่องสติธรรม ที่นี่เราเล่าเรื่องธรรมะให้ฟังง่าย และชวนคุณมองเข้าไปในใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ถ้าคุณรู้สึกว่าการปล่อยวางมันยากกว่าที่คิด คลิปนี้อยากชวนคุณลองวางบางอย่างลงด้วยกันค่ะ มันเจ็บ เพราะเรายังวางไม่ลง ตอนเมย่าเริ่มภาวนาใหม่ๆ เคยคิดว่าปล่อยวางคือการพยายามไม่รู้สึก คือการกดความคิดให้เงียบ การห้ามไม่ให้เศร้า ไม่ให้โกรธ ไม่ให้คิดอะไรเลย แล้ววันหนึ่งไปเข้าคอร์สนั่งเงียบ 7 วัน เมย่านั่งสมาธินานมาก จนขาชา ใจเริ่มปวด ความคิดเริ่มตีกัน พยายามจะนิ่ง แต่ยิ่งพยายามกลับยิ่งตึงเครียด เมย่าคิดในใจว่า ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมเรานั่งแล้วไม่สงบ ทำไมมันไม่ว่าง ทั้งที่เรากำลังพยายามปล่อยวางอยู่แท้ๆ จนได้ไปปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านมองหน้าแล้วยิ้มเบาๆ แล้วพูดแค่ประโยคเดียวว่า ของบางอย่างมันจะวางลงเอง ถ้าเราเลิกพยายามกดมันไว้ ตอนนั้นน้ำตาเมย่าคลอเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะเจ็บกาย แต่เพราะจิตเหมือนแบกของไว้โดยไม่รู้ตัวมานาน เรามาลองดูในมุมของวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเวลาที่เรารู้สึกเครียด หรือพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง สมองส่วนหน้าเรียกว่า prefrontal cortex จะทำงานหนักมาก เหมือนมันกำลังคอยบังคับจิตตลอดเวลา แต่พอเราพยายามมากเกินไป ร่างกายจะเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญอันตราย แล้วจะสั่งให้ระบบประสาทที่ชื่อว่า sympathetic nervous system ทำงาน ซึ่งก็คือระบบที่ทำงานตอนเรากลัว เครียด หรือพร้อมจะสู้หรือหนี ผลคือเรายิ่งพยายามนิ่ง จิตยิ่งเครียด สมาธิก็เลยไม่เกิด ในทางตรงข้าม เวลาที่เรายอมรับความคิดและอารมณ์โดยไม่ฝืน ร่างกายจะเปิดระบบที่เรียกว่า parasympathetic nervous system หรือระบบพักฟื้นให้ทำงาน ตอนนั้นสมองจะเริ่มหลั่งสารที่ทำให้เราสงบ หัวใจเต้นช้าลง ลมหายใจลึกขึ้น คลื่นสมองช้าลงอย่างธรรมชาติ พูดง่ายๆ คือ ยิ่งเราพยายามจะควบคุมจิต จิตยิ่งเครียด แต่ถ้าเรายอมให้มันเป็นไปโดยไม่ฝืน ใจจะค่อยๆสงบเอง หลวงปู่มั่นเคยพูดไว้ว่า จิตที่ปล่อยวางได้ คือจิตที่เห็นตามความเป็นจริง โดยไม่แทรกแซง เราไม่จำเป็นต้องไปไล่ความคิด ไม่ต้องห้ามใจไม่ให้รู้สึก แต่แค่รู้แล้ววางใจว่ามันเป็นธรรมดาของจิตมนุษย์ เคยมีโยมคนหนึ่งถามอาจารย์ว่า เวลานั่งสมาธิแล้วฟุ้งซ่านต้องทำยังไงคะ หลวงปู่ตอบแค่ว่า รู้ว่าเขาฟุ้ง เขาก็หยุดของเขาเอง มันเหมือนเราถือแก้วน้ำไว้ในมือตลอดเวลา หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่เราไม่เคยวาง เพราะเราคิดว่าการวางเท่ากับการแพ้ ทั้งที่จริงๆ แล้ว การวางคือการเลือกที่จะไม่ยึดกับสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป สิ่งที่เมย่าเคยเข้าใจผิด คือคิดว่าการปล่อยวางคือการทำ แต่วันนี้เข้าใจว่า การวางไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่คือความกล้าที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง วางได้ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้น แต่เพราะเราไม่อยากแบกของเดิมไว้อีกต่อไป บางทีการปล่อยวางไม่ได้เริ่มที่การนิ่ง แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่าเรายังไม่นิ่ง แต่ก็ไม่ทุกข์กับมันอีกแล้ว แล้วคุณล่ะ ยังพยายามให้ใจเข้มแข็งอยู่หรือเปล่า หรือถึงเวลาที่คุณจะอ่อนโยนกับตัวเองพอ ที่จะวางของบางอย่างที่แบกมาตลอดเสียที ถ้าคุณเคยรู้สึกว่ายิ่งพยายามวางกลับยิ่งเจ็บ ลองเล่าให้เมย่าฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ บางทีการได้พูดออกมาก็อาจเป็นการวางครั้งแรกของใจเราก็ได้ และถ้าคุณชอบธรรมะแบบที่ไม่ยัดเยียด แต่เยียวยา ฝากกดติดตามช่องสติธรรมไว้ด้วยนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันอย่างไม่เร่งรีบ วางได้เมื่อใจพร้อมก็พอค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณวางอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้น ฝากกดติดตามสติธรรม podcast เพื่อเดินทางไปกับธรรมะที่เบาแต่ไม่บาง